อ้าวสวัสดีพี่น้องมื้อนี้เราก็จะมาอ่าส่งสการอ่ายายเนาะอ่าเป็นแม่เฒ่าเนาะเป็นทางพี่น้องเพิ่นเสียเนาะอ่าอายุเพิ่นได้แปดสิบเก้าปีเนาะเดี๋ยวนี้ก็มาช่วยกันเฮ็ดอ่าตูบให้เพิ่นเนาะแก่ผู้เสียชีวิตมาขุดอ่าขุมฝังศพมาก่อฝาโลงเนาะก็จะเป็นปราสาทเนาะแถวนี้เขตนี้ก็เป็นปราสาทเป็นศาสนาผีเนาะชนเผ่าตะเลียงเนาะเพิ่นนี่ก็ก็นี่ก็มีทั้งไอ้น้องทหารและก็ประชาชนเนาะช่วยกันเฮ็ดแล้วก็มาช่วยกันเนาะเป็นปราสาทของหมู่บ้านเนาะเฮ็ดใส่ของเพิ่นก็จะก่ออ่าฝาขึ้นเนาะแต่สำหรับหลายคนบางทีก็จะขุดขุมฝังเอาเนาะแล้วก็เทตอนนี้เขาเอาศพมาฮอดปราสาทแล้วตอนก็ใกล้จะฮอดเวลาอ่าปลงศพเนาะเอาศพเข้าขุมเนาะเอาเครื่องของผู้เสียชีวิตเนาะตอนนี้ก็ย่อลง
ป่าอยู่นอกกันก่อนป่าอยู่นอกก่อน
โอ้ล้างอยู่ในเลย
ล้างล้างล้างป้องป้องอยู่ในเลยก็ได้นะมันเปิดไฟอยู่ในมันมันสลับเลย
ป้องไหน
อยู่ในเลยรถไปอยู่ในรถ